สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับ ถาดหลังคานะครับ ถาดหลังคาของ THULE LAPPLAN นะครับ Made in Sweden ตัวจริงนะครับตัวนี้ THULE LAPPLAN เนี่ยเป็นถาดหลังคาขนาดใหญ่นะครับสำหรับรถออฟโรด ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางนะครับ THULE LAPPLAN ครับ สุดทางของถาดหลังคาแล้วนะครับรุ่นตัวนี้ สวีเดนนะครับ เลือกใช้อลูมิเนียมที่ หนาทนแกร่งและก็เบาและมีความเหนียว ทน ต่อ แรงดึงสูงนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับจุได้สบายนะครับ เดี๋ยวลองเอาลงก่อน เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูนะครับ นี่ถังนี้ใหญ่มากนะครับ เป็นถังอลูมิเนียม ทางยุทธภัณฑ์ทหาร นะครับ เรามาวัด ขนาดกันนะครับว่า THULE LAPPLAN นะครับ ขนาดยาวข้างในนะที่ใช้บรรทุก ของจริงก็ เท่าไหร่เอ่ย1 เมตร 1 เมตร 26 เซนนะครับ ยาว1 เมตร 26 เซนนะครับ ส่วนกว้างที่ใส่ของได้ก็ส่วนข้างในก็คือ 96 เซนติเมตรนะครับ ความสูงเมื่อวัดจาก ถาดก็สูงก็ กี่เซนครับเนี่ย 8.5 เซนติเมตรนะฮะ ความลึกนะเรียกความลึกของถาดนะครับ ซึ่ง นับจากพื้นถาดขึ้นมาสูง 8.5 เซนติเมตรนะครับ อลูมิเนียมที่เลือกใช้ที่อย่างที่ว่าเนี่ยครับว่าคุณภาพสวีเดนก็ อันดับหนึ่งของโลกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมที่หนาทนต่อการ แรงดึงสูงนะครับ แล้วก็ทนต่อสารเคมีในการจะล้างนะครับ เหล็กตัวนี้มาพร้อมนะฮะคานขวางนะครับ คานขวางครับผมคานขวางของ THULE มาครบเซตนะครับ ทุกชิ้นเนี่ย เราสามารถถอดประกอบ เองได้นะครับบางคนจะ นานๆหลายๆทริปถ้ามีเศษขยะเศษฝุ่นแล้วก็สามารถจะล้างเป็นชิ้นๆได้นะครับ แต่ส่วนตัวนี้ผม จะเปลี่ยนพวกน็อตสกรูตรงนี้เป็นตำแหน่งนี้เป็นสเตนเลสทั้งหมดนะครับ เพื่อไม่ต้องเจอกับสนิม น้ำหนักเบาฮะน้ำหนักเบามากครับเลยเชื่อว่ามันเบามากๆนะครับ ใครต้องการ ถาดหลังคาที่คุณภาพสูงที่สุดในโลกนะครับ อยากแนะนำมากเลยนะครับ THULE LAPPLAN ครับ สุดทางของถาดหลังคาแล้วครับ